สบายดีป่าลุง พบกับช่องน้องสาวหล่า
ดู เมื่อเอาหน้ามาให้ปลากินก่อน ตาปักสะดุ้งได้ แน่
ว่าลูกเว้ยลูกไผ่โทรนำ
อืม
มันได้นะว่าข้างวันประหาสิไปหาหมออยู่
อืม หมอขนาดอีก หมอขนาดว่า2 ขีดคลอดได้
เราจะกินหมูกระทะกันนะทุกคน กินหมูกระทะขายเด้อ
บ่ได้เข้าเฮียนติมินบ่
เราได้เขา
อาติ้งติ้ง
เป็นหยังคือบ่ได้เข้า
ครูไปประชุมบ้านนวะ
จะได้กินหมูกระทะอีกแล้ว
ไก่คือเมื่อไร
โซ่หลายสบายดีพี่น้อง
นี่ดิสิ อีอยู่ในเอว
สบายดีพี่น้อง
พี่จ้อยน้อย ตอนเสียแซ่บหรือเปล่า
ค่ำ6 โมง
เรากินตอนนี้ไม่ภูมิใจแล้ว
โดยแม่
บ่ได้เฮ้ยกินแต่น้ำเดี๋ยวนี้นะ
ไว้ได้แม่ เราลงร้อยผู้ ยิ้มงามใช่ไหม
เจ็บมาถุงนะสิ
นี่แน่นอน
ผมเข้าไปที่ลงหอนี้
แล้วลุงเลย โอ้ย
โอ้
อย่าโพดอย่าโพดไรแม่
เขาหลุดเป็นรอดมาโจกกับน้องเขาได้แม่
มาเจ้า ท่านท่านท่านมารถไปรอดมาเจ้าดินข่อยมีเจ้า
ประตูมาน้องเต้นะ
หมอเขาเลยลงที่สว่าง
จกรถอยู่ใช่ปะนะ
จักเขาแหล่ลงทางที่สว่างนี่
ครับนี่ มีเห็นหัวลุง
นี่บ่ทำนี่บ่
ดินก็คือขึ้นก็ได้
โลเท่าใดลุงอยู่พุ่นน่ะจังซื้อมา
เด้
ซื้อมาแต่พุ่นแต่บ้านน่ะ
บ่ดินก็คือขึ้นก็ได้กระโดดเท
มันกระโพดดอกโหลด600
รถ800รถ600รถไปแล้วมาจกเอาน้องตัวเองใส่จะไปโพดอะไรเนาะ
หน่อยบ่ครับบ่โจ้ กันบ่หลาย
บ่จกจะมาขายทางได้
ขยัน
รถบ่มีลมได้
โอ้ยรถกับบ่ย่านรถมามีตีนเหล็กรถโจกนั่น
บ่รถจกมันก็ขี่รถใหญ่ตีนยางอยู่หั่นเด้ เนาะมินี่
อืม
มินสั่งให้มินนี่ไปปล่อยยางรถจกได้
คันแวบได้น้อยเนาะ
รถจกมันมียางอยู่มิน
คันแวบได้นะโอ้เก่งแหล้ว พัดได้ลงมาอยู่พี่กินจักเทื่อแล้วหมูกระทะยังบ่ได้กินจักเทื่อบ่
กิน เทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่งบ่
วังนี่เด้วัง
เออสุกี้น่ะบ่ช่วงเออ ช่วงนั้นน่ะเนาะ
กับส่งปีใหม่แต่ซ้ำ 2 เดือนเออปีใหม่ยังบ่ทันได้ขึ้นเรือน
เออ สองสามเทื่อเนาะ อันนี้โดมันโดมีแต่สีกะโดสันมันเนาะ
สันมัน บ่ได้ติดมัน
มันบ่คันกินหมูกระทะมันต้องมี
บ่แซ่บ
หนังมัน
หมู
มีมัน
เนื้อติดมัน
เออคันอันนี้นะมันทำไปลวกแล้วมันแข็ง
บ่แซ่บเนาะซี้นล้วน
อืม บ่แซ่บ
แข็งจังได๋
มันแข็ง
มันบ่นุ่ม
หมูสามชั้นก็ต้องเอามันมานำ ผัดกะเพราก็คือกัน หมูว่าง่ายๆจะต้องมีมัน จึงแซ่บ คันมีแต่ซี้นอันนี้โอ้มันแข็ง นอกจากเขาหมักนะคือ
มินี่จะหมักแนวใด
ร้านเขาหมัก
อืม
มันนุ่มแน่
จะหมักมีนางๆนำบ่
บ่
โอ้ยถือ
หมักซีนสดบ่
คักขนาดนั้น
บ่แล้วอะเรามักแบบอันซี้นเขียวๆอะ
อืม
อืม
ว่าจะหมักแบบซีนเคี้ยวๆคือลูกเกี้ยวบ่
อืม
อันนี้นะสันมันเลยอันนี้
งามเลยเนาะ
มันต้องเฮ็ดสมพวกนี้ซี้นแบบสดๆซี้นแบบบ่ปนน้ำมัน
อืม แม่นเห็ดสูงโอ้คักเลย
สมหมูบ่ เฮ็ดแล้วแหละ
คันกินมันต้องซี้นติด
ติดมันเนาะลุงเนาะคันเรากินหมูกระทะนะว่าหามักไผมักมันแต่ว่าส่วนหลายนะมันจะเป็นอันนั้น
มัน กระทะอยู่สันคอ
มันจังแซ่บ อันนี้มันแข็ง ไปลวกก็ยังแข็งไปย่างก็แข็ง
ไปกินร้านหมูกระทะเขายังบ่เอาได้ซี้นล้วนๆนี่ เอาที่อันนั้นสามชั้นเบคอนของด้วย
อืม ติดมันเนาะใส่
ติดมัน
มันจังนุ่ม
หลักๆคันไปกินอยู่ร้านนะ กินนมมันเป็นหลัก นมกับพวกปลาหมึกพวกหยังซี้นบ่ค่อยนั่น
บ่ค่อยก็บ่ค่อยกินบ่ได้ดอกซี้นะ
นมย่าง ไปอีกบ่มีน
หืม
ไปร้านหมูกระทะบ่ เปิดได้ยังหามันปิด
เขาเจ้าปิดอีหยังนะปิดปรับปรุงบ่
ปิดตก
ร้านอาหารที่อยู่ได้สิเป็นร้านหมูกระทะนี่แหละเนาะ ร้านบุฟเฟ่ต์นี่แบบว่ากินเต็มที่นี่ ก็ร้านอาหารแบบร้านอาหารโดยตรงนี่โอ้ย คือแถวปากซองคือเจ้าปิดตายละ
บ่โดนนะขนาดอาหารที่ดังๆนะแป๊บเดียว ปิด
โนลูกค้าเขาจะอิ่มนี่
กินเท่าเดียวละอิ่มบ่
มันบ่มีลูกค้าเขา เขาเจ้าว่ากิน
มันได้กินหมูแดงพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าว่ากินเท่าเดียวแล้วบ่อยาก
ตัวนี้คือนี่มีหนังนี่ตัวนี้มีมันไหม เป็นตาแซ่บแน่นี่ มีหยังปลาน่ะ
โอ้
นะ
ยน้ำกระปุ้น
โอ้ยคือว่าแกงปลากระป๋องนี่
กับเมื่อแกงปลากระป๋องบ่ ปลากระป๋องบ่
เขาจะเอาปลากระป๋องเฮ็ดบ่
จะเอาไปกระป๋องเห็ด
มักแซ่บไผแซ่บเรามันก็แซ่บคือกันอยู่
น้ำกบก็ยังเห็ด
แม่ปลาดุกเนาะ ปลาดุกก็เฮ็ด
น้ำกบน้ำไข่
โอ้ยน้ำไข่มันเคย มันเคยบ่ปะ
ไข่นี่เด้อัน แม่ของพ่อแหวน
แซ่บบ่
บ่แซ่บบ่แซ่บแล้วเราเห็ดเราก็หาก็ได้ขายอยู่
ใช่บ่แซ่บเราเฮ็ดเป็น
เอาไข่แล้วมา
มันไปอีกแบบ
น้ำเป็ดยังเคยกิน
น้ำเป็ดเนาะเป็นตาแซ่บอยู่น้ำเป็ด
เอาก็เห็นเรียนน้ำกระพุ้นอันภาคเหนือเด้น้ำยาเงี้ยว น้ำหมูเด้นั่นน่ะ
กับหมูเฮ็ดบ่
ข้าวหมูเห็ด
ถ้าว่าก็มันเฮ็ดได้หมดเนาะอิหยังก็ได้ มีแต่หมูนี่บ่ลุง หมูกระทะนี่ได้
ก็สิเอาหมูกระดูกหมู เลือดหมู
มาเด้อพี่น้อง หั่นไว้ตั้งแต่2 โมง 6 โมงจังสิกิน
และประมาณ6 โมงถึงครึ่ง
ตะเวนตก
ไว้ จะนั่งบ่มีหม้องนั่งเด้ ต้องรอตะเวนตก
ฮ้อน ฮ้อนเนาะ
วิแต่พู้นแหละ
อันนี้คือนมมัน นมมันนี่
ป้าก็เห็นอยู่ในอันนั้นน่ะ
ในตู้เย็นก็
อันอยู่ในพามันน่ะเห็นอยู่
ซื้อมาแต่
เป็นเดือน
กองโคมหัก
เฮิงแล้วตั้งแต่
2 เดือนแล้วอันนี้นะ
เปิดออกเปิดเข้าเห็นอยู่หักบ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
เซโน
เหิงเหิงเติบแล้วมีสองอันอันหนึ่ง
ทอด
ทอดทอดเพราะว่าบ่เป็นตากิน
เนาะมันบ่
มัน
กรอบบ่แกะเนาะ
จะมันเป็นอะไรอยู่
ต้องย่างไอ้พวกนี้
มันต้องย่างต้องอันกินหมูปรุง
ก็ได้ว่าอัน
บ่ได้เรื่อง
ปลาทูได้
มีสองอันลองทอดมันก็น่าว่ามันสิแซ่บบ่บ่ทอดโอ้ย เอาแต่กินเสียซื่อๆ
ตายแล้วประตู
ตอนกูซื้อมาแบบบ่ได้สไลด์นะมันแซ่บ มันตอนใหญ่เด้ เอามาปิ้งเอามาย่างเอามาทอดก็แซ่บ
ตากล้องก็ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่ แต่เจ้าหน้าที่เจ้าก็บอกแม่จะตี
มาติ้งว่า19แล้วตอนนี้
น่ะ
19เลย
เก้าเลย
คือไทยหลายแท้
เก้า
มือกล้องก็ถ่ายไปถ่ายมา
ปรุงเลยพี่น้องบ้านนี้ลุงกีเป็นคนปรุง หมักไว้จัก3 ชั่วโมง มันจังเข้ากัน มันจังนุ่ม บ่แต่ว่าลูกค้า แล้วแม่ค้า น้ำตาลรสดีน้ำตาล ปลาโต
เกลือ ผงนัว
ผงนัวพี่น้อง คันเฮามักนะนี่ก็เต็งเอาไปทอดกินนะแซ่บเด้
มันอ่อน
<laughs>
อ๋อตัว กินเบิดก่อน
อย่าเฮ็ดมันสิผิดสูตรเว้ย
ซอสหอย
ซอสอ้าย หมดคันแม่นเป็นขวดเล็กก็หมดไปขวดหนึ่ง
ไข่ในเฮ้ยไข่ให้งามๆเลย
บ่ได้ใส่อันไข่บ่
นี่ไข่มันนะจ๊ะ
ได้ไข่กันยังสี่
โอ้โหไข่เฮาทำไมมันลูกน่ารักแท้
อันนี้ไข่เลือกออก
ไข่เด้อลูก
<laughs> ไข่ตกเกรดแล้วค่ะเนี่ย
บ่มีเงินดิ
ไข่ตกเกล็ดแล้วไว้กินเองอันนี้นะ
<laughs> ไข่ตกเกรดพี่น้องอันนี้ ไข่เบอร์18
เจ้าเอ๋ยยังบ่ได้เอาลงมา
เช็คดีๆเด้ลุง ตีมาจั๊วะลงนี่ว่า
เป็นน้ำบ่
<laughs> เออน้องย่านมันเหิงเลย
อ่า
ไข่เบอร์10เฮาพี่น้องอันนี้ไว้กินเอง
ช่วยบริจาค
นี่
โอ้ย
น่านเรียบร้อย หมดเท่านี้บ่ลุง หมดเท่านี้พี่น้องเครื่องปรุงเฮาก็ได้
หมักไว้จัก3 ชั่วโมงจักโมงเลยเดี๋ยวนี้
หมัก 3 ชั่วโมงพี่น้องตอนนี้
มันก็สิซักโมงนี้ได้
3 โมงนี่แหละลุงตอนนี้
กิน 6 โมง
4 5 6
เออ
โอ้ย
คัน6 โมงนะ3 ชั่วโมง
6 โมงไปแล้วจึงเริ่มทำถ้าแล้วมันก็แดดอีก
แดดร้อน
นะ
อากาศร้อนนี่กินหมูกระทะก็โอ้
ทอน80
ไก่ไผ่ก็บ่อยากได้ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อหมูกระทะ พู้นแหล้วพ้อกันอีกทีก็6 โมง 6 โมงเย็น
ตอนน้องห้ากับซีนานาเนี่ยน้อยหนึ่ง
เออสามตอนก็อิ่ม
น้ำตอนอิ่ม หมอเติร์ดกินบ่ได้ซ้ำ
ไม่ใช่คือจะว่ามันมีอันปลาหมึกน้ำน่ะ เอาออกมาไว้เดี๋ยวมันสิแข็ง ดูแซ่มันเป็นธงดอกปลาหมึกขาวๆดอกปลาหมึกอันกระดอกน้อยนะ
นอนบ่อิ่ม
กุ้งน้ำบอก
จักเลยเด้
มื้อนั้นมีกุ้งอยู่
อ
กุ้งน่ะซื้อมาแต่สิ
เฮ้ยไม่ใช่มึกนะเฮ้ย
มาเด้อลูกค้าใครสนใจเนาะ อาหารสดในห้างเราก็มีตีนไก่ปีกไก่
อยู่นะจ๊ะเท่น
ลูกชิ้น เนื้อไก่เนื้อหมู
เออเธอว่าหามาใส่สู้ตัวแข็งไว้เฮ้ยว่าซะ
นี่บ่ปะ
นี่บ่
น่าสิแม่น
จากถ้วยที่ช่างโอ้
หลายอย่างพี่น้องมาซื้อ
ไปเอาถ้วยเล็กลง
เด้อ ปิดแล้วปะ อากาศร้อนเดี๋ยวมันสิเปลืองไฟ <laughs> ได้กินอะไรก็ยังดีกว่าบ่ได้กิน ปานน่ะกินยาโอ้ย ผู้ทั้งขนมเพาะ คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี